คุณเคยสงสัยไหมครับว่าเราจะปลดล็อกป้ายความสำเร็จในเกม PEAK ได้ยังไงกัน และทำไปแล้วจะได้อะไร ในคลิปนี้ผมจะมาช่วยไขข้อสงสัยเหล่านั้นให้คุณเอง こんにちは皆さん สวัสดีมิตรสหายสายเกมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม PEAK เกมที่กำลังมาแรงเลยในตอนนี้ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปว่า วันนี้ผมจะมาช่วยไขข้อสงสัยเรื่องป้ายความสำเร็จให้คุณเอง แต่ไม่เพียงเท่านั้น เพราะว่าผมจะมาบอก trick เทคนิค และเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่พอจะช่วยให้คุณง่ายต่อการเก็บป้ายแต่ละอันด้วย มาเริ่มด้วยส่วนที่เข้าใจง่ายที่สุดกัน นั่นคือป้ายความสำเร็จของแต่ละ biome ที่คุณจะได้รับเมื่อปีนขึ้นไปถึงยอดเขา และจุดแคมป์ไฟของ biome นั้นๆได้นั่นเอง เริ่มกันที่ป้ายคนเก็บของตามชายหาด ที่คุณจะได้รับเมื่อขึ้นไปถึงยอดเขาของ Biom Shore ซึ่งเป็น biome แรกที่เครื่องบินของเรามาตก เมื่อคุณทำสำเร็จ คุณจะได้รับหมวกฟางเป็นรางวัล และสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณได้รู้ไว้ในทุกครั้งก่อนที่คุณจะเริ่มปีน ไม่ว่าจะใน biome ไหนก็ตาม คุณจะต้องกวาดสายตามองหาเส้นทางที่พอเป็นไปได้มากที่สุด ที่คุณจะปีนขึ้นไปได้ และการเปิดกระเป๋าสัมภาระที่ตกอยู่ตามจุดต่างๆ ก็จะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อย ต่อมาคือ Biom Tropics ซึ่งเป็น biome ที่มีความยากระดับห้ากะโหลก เพราะทุกครั้งที่คุณปีน มันจะพยายามกำจัดคุณทิ้งเช่นกัน ทั้งเถาวัลย์พิษ ผลไม้พิษต่างๆ พุ่มระเบิด พุ่มพิษ เห็บ ผึ้ง หรือแม้กระทั่งสายฝน ที่จะทำให้คุณต้องใช้ stamina มากขึ้นทุกครั้งที่ปีน และใช้เวลานานขึ้นอีกด้วย แต่ช่างน่าเสียดาย เพราะเนื่องด้วยเหตุผลบางอย่าง ทีมผู้พัฒนาเกมจึงได้ตัดสินใจที่จะเอาหมวกพินออกจากรางวัลเมื่อคุณปีนเกาะ Tropics ได้ ต่อมาคือ Biom Mesa ซึ่งเป็น biome ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้ และหากคุณปีนขึ้นไปได้สำเร็จ ก็จะได้รับหมวกกันแดดนี้เป็นรางวัลนั่นเอง ถึงแม้ว่ามันจะมีความยากอยู่ในระดับห้ากะโหลกเหมือนกันก็ตาม เพราะมันก็อันตรายไม่แพ้ Biome Tropics เลย เช้าที่แดดแรงจนสามารถเผาคุณได้ หลุมมรณะ พายุทะเลทราย กระบองเพชร แมงป่อง หรือแม้แต่กับดักระเบิด แต่ถ้าหากคุณมั่นใจว่ามือของคุณรวดเร็วพอที่จะหยิบและขว้างมันออกไปได้ทันก่อนที่มันจะเล่นงานคุณได้ มันก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป และเทคนิคที่จะช่วยให้คุณปีนไบโอมนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น ผมขอแนะนำให้คุณหาทางเข้าไปภายในภูเขา และพยายามเงยหน้าให้สูงเข้าไว้ มองหาจุดที่มีช่องเป็นรูสูงๆ เพราะมันเป็นจุดที่คุณสามารถปีนขึ้นไปได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องเผชิญหน้ากับแสงแดดยามเช้าข้างนอกนั้น และหากคุณโชคดีมากพอ คุณอาจจะได้ร่มที่พอจะช่วยให้ชีวิตในการเดินทางในไบโอมนี้ง่ายขึ้น และนี่คือไบโอมที่ง่ายที่จะสำเร็จ แต่ไม่ง่ายที่จะผ่านไป Biom Caldera ทำไมนะเหรอ นั่นก็เพราะว่ามันง่ายที่คุณจะข้ามลาวาเหล่านี้ไป เพื่อไปจุดแคมป์ไฟ แต่คุณจะปีนจากก้นภูเขาไฟออกไปได้ไหม ผมเองก็บอกไม่ได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมสามารถแนะนำคุณได้ คือทุกครั้งก่อนที่คุณจะปีน ขอให้คุณมองไปให้ทั่วๆ เพราะว่ามันจะมีเพียงหนึ่งทางเท่านั้นที่จะปีนขึ้นไปได้ เว้นแต่ว่าคุณจะโชคดีมากพอที่จะเปิดกล่องได้ลูกโป่งหกลูก เพราะมันมากพอที่จะช่วยให้คุณลอยขึ้นไปใกล้ปากปล่องภูเขาไฟ แต่ก็ระวังเรื่องลูกโป่งแตกไว้ด้วยล่ะ แต่อย่างน้อยถ้าคุณสามารถจุดแคมป์ไฟได้ก็ถือเป็นอันสำเร็จ และคุณก็จะได้รับชุดฮาวายเป็นรางวัล และไบโอมสุดท้ายก่อนที่คุณจะไปถึงจุด peak นั่นก็คือ Biom Alpine Biome ที่ทั้งหนาวและมีพายุหิมะพัดมาเป็นระยะระยะ มันจะทำให้ร่างกายของคุณหนาวจนไม่มีแรงมากพอที่จะปีนต่อได้ แต่เรื่องนี้ก็แก้ได้ง่ายๆ ด้วยการเกาะกลุ่มกับเหล่ามิตรสหายของคุณ เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกาย ถ้าคุณมีเพื่อนแหละนะ แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังไป เพราะยังมีไอเทมอีก สองสาม อย่างที่พอจะช่วยคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นตะเกียงที่จะให้ความอบอุ่นกับร่างกาย หรือผลพริกที่จะทำให้ร่างกายของคุณเผ็ดร้อนในทันที แต่ถ้าหากคุณเย็นมากเกินไป ก็อาจจะต้องกินเยอะซะหน่อย และตะเกียงแฟรี่ที่สามารถรักษาได้ทุกอาการ แต่ช่วยให้หายหิวไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อน และถ้าหากคุณปีนขึ้นไปได้สำเร็จ ก็จะได้รับหมวกนักบินเป็นรางวัล และสุดท้ายจุด peak ปลายทางของความยากลำบากทั้งหมดที่คุณผ่านมา ถ้าคุณผ่านมาถึงจุดนี้ได้ ผมก็ขอแสดงความดีใจด้วย เพราะคุณได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเหมาะสมกับหมวกลูกเสือรุ่นใหญ่ใบนี้ และในคลิปต่อไป ผมจะบอกวิธีการและเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณสำเร็จภารกิจต่างๆ และรับชุดคาวบอยสุดจ้าบนี้ไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้สนุกกับการปีนเขานะครับ เจเน มัตเตเน บ๊ายบายครับ